สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เป็นเอาต้าสติฟเตอร์โฟนะครับเป็นแมตช์คุมิเตะอินเทนเนสซี่2016นะครับเป็นการเจอกันระหว่างนักขันดูนะครับเจอกับเคแบสนะฮะซึ่งแมตชนี้ก็ต้องบอกว่าตอนหลังเนี่ยมีประเด็นนะฮะบอกเลยว่ามีประเด็นครับแต่ว่าเราจะให้ดูกันแบบฟูลแมตช์นะฮะเป็น F t ที7นะครับซึ่งนักขั้นดูนี่อยู่ในตัวละครอะคุมาครับไม่ใช่ตัวละครหลักของเขานะครับส่วนทางด้านของเคแบเนี่เป็น คมี่ฮะอันนี้เป็นตัวละครหลักเลยครับนี่ก็เปิดเกมมานี่กระนำกันใหญ่แล้วฮะเทเละอรออกมาเจอโอ้โหผนดิตพลาดแล้วเจอผนดิตคืนครับเกมแรกไปกนขอนตะขันดูครับก็เรียนให้ทราบนะว่าตะขันดูเนี่ยตัวละครหลังเขาเนี่ยเป็นทางด้านไกลนะฮะแล้วก็อคุม่าเนี่ยไม่ค่อยเห็นเขาเล่นเท่าไหร่นะครับในช่วงเวลานั้นนะฮะส่วนเคแบดเนี่ยเาจริงแน่นอนครับ นักขันดูเราก็อาจจะมองได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เล่นเอาจริงนะฮะเอาจริงเอาจางเพราะว่าเกม F7 เนี่ยเป็น exhibition match นะฮะ <'s> ไม่ได้มีผลอะไรกับ้วยรางวัลนะครับแกก็อาจจะเล่นแบบชิวๆนะก็เลยเอาตัวละครที่ไม่ได้เล่นแบบใช้จริงจังนะฮะในการแข่งมาเล่นแทนนะครับ <All right. S 1> และตรงนี้ก็ hey, <rise. S 1> ไวมากนะเคแบกเก็บไปได้นะครับยกนี้ครับ ส่วนเคแบดนี่ก็ถือได้ว่าเป็นผู้เล่นเกรดเของฝั่งอเมริกานะครับแต่เขาอายตอนนั้นน่าจะอายุประมาณ19หรือ20นะฮะผมจำไม่ค่อยได้แต่อายุน่าจะราวๆนี้แหละครับแล้วก็เป็นดาวรุ่งพุ่งขึ้นมานะครับพุ่งขึ้นมาช่วงท้ายของยุคสตรีไฟเตอร์4นะฮะก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นซปเปอร์สตาร์ในภาค5นะครับแล้วก็มาดูอดีตกันหน่อยฮะโหมดคอมโบชุดนี้สวยครับโอ้จะรีเซ็ตด้วยฮะแต่ว่าเคแบดไม่ลงนะครับสไปรอลไปแล้วก็ได้คิวมาจับทุ่มไป ตึบตึบตึบจำมาเนี่ยฮะเป็นสู้เลยฮะเซฟจำครับของอากุมาโอหเฮดจำมาและก็โชว์ลูเคนปิดฉากไปนี่ฮะเคแบนะฮะเป็นคนที่มีผ้าปิดปากและปิดหน้าไว้นะฮะตอนนั้นยังไม่มีโควิดนะฮะแกนี่มาก่อนการนะครับส่วนนักข้นดูครับคนขวามือฮะเป็นหนุ่มอเมริกันเชื้อสายเวียดนามนะฮะสมัยนั้นยังหัวเกียนอยู่เลยฮะไม่หัวไม่ได้เกียนแต่ว่นนี้ใส่เกียนนะ แก,แกนี่โด่งดังนักตอนนั้นนะครับโด่งดังมาจากความเกียนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเกียนยังไงนี่เดี๋ยวได้ได้รู้กันครับตอนนี้ดูเกมไปก่อนนะฮะเขาไปเพรสเชอร์ต่อเนื่องครับสำหรับแคมมี่จับคุมมาหนึ่งโอสตันอย่างนี้จบฮะเปอร์เฟครับเรียบร้อยฮะเคแบสนี่ไม่ทิ้งลายนะฮะคือไดีว่าเป็นุูเล่นระดับเกรดเอเลยนะครับอีกเกมหนึ่งที่เคแบสเก่งก็จะเป็นมาวิวเซตแคปคอมสามนะครับแต่นั้นเนี่ยเขาน่าจะประมาณเกรดบีนะฮะคือ เป็นผู้เล่นที่ดีครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในระดับตำแหน่งลุนแชมป์ได้นะครับโอ้ตรงนี้เจอสวิไปครับได้ลงมาเซฟโอ้โหแล้วเสร็จอคุม่าครับจำมาตรงนี้เทชเชอร์และจับทุ่มแอร์ไฟบอลจำไปโลและทักฟโอ้โหสวิปเอาพาดอย่างนี้เจอสวิปดิครับจำมาตรงนี้เคาะเคาะเคาะโอเฮดไม่มีอะไรฮะยังกันเหนียวเคแบสโอ้ยเจอฟุตซี่ตรงนี้เข้าไปฮะ ตะระยะได้ไดีครับและค้นดูครับหนูเจอจำไม่มีอะไรนะแคมมี่ได้ลงมาไม่ถึงโดนอากุมาจับทุ่มแล้วยังไงนิ้วไปโอโ้โหพยายามจะทำอะไรไม่ทราบแต่โดนชชลิเค้นออกไปแต่ตรงนี้เป็นจังหวะของแคมมี่ะแปะรอต่อเนื่องอ้าพาดอย่างนี้เจอพนิด สตันไหมโอ้ยสตันครับจะปิดยังไงเอาเหมือนจะพาไปนะฮะจังหวะกระโดดเตะนีน่าจะไม่ออกปุ่มเตะน่าจะวุ่นะฮะโอเลยโฟกัสขัดซื้อสวีปเซ็ตเป็นพานะโอ้ยนี่หลงกลงหลายรอบนะครับเคแบนฮะนี่นักกันดูเล่นดีนะครับเนี่ยขนาดอาุมานี่ไม่ใช่ตัวละครหลังของแกนะครับอาจจะเป็นเบอร์สามเบอร์สี่หรือด้ซัมนะฮะเนี่ยโอ้โห นี่ตั้งใจ Love มาให้ดูนะครับว่าเจอกับพี่เนี่ยฮะผมไม่ต้องใช้ตัวละครหลักก็ได้นะครับเนี่ยเอาเบอร์สามเบอร์สี่มาก็ได้นะแต่ว่ายกนี้นี่เกมนี้นี่เป็นของทางด้านเคเบสนะฮะเตือนหนึ่งครับผักไทยด้วยไฟบอลเนี่ยต้นยกหัดสึสวีปนี่มาหลักสูตรเน้นเซตอัพนะฮะไม่เอาดามินะเพราะถ้าเอาดามินี่จะจบด้วยชูรุนแทนนะครับนี่ออปชันซีแล็กแบ็ทแดสนะฮะ หาสื่อแล้วนี่ฮะเน้นเอาเซตอัพครับโอ้โหไม่เอาคอมโบนะฮะถือว่าเล่นฉลาดครับนักขึ้นดูเคแบกกำลังจะไปนะครับยกนี้ครับแต่ว่ามีเอาต้านะโอ้ไม่ไหวนะครับก็เป็นนักขึ้นดูนะขึ้นนำไปก่อนหนึ่งยกนะฮะ ถึงแม้ว่าจะใช้อคุมาไม่ใช่ตัวชำนาญก็ไม่มีปัญหานะครับก่ันดูนฮะนี่ฮะไล่ทะ,ะ,ะลุงถะลมได้อย่างสบายมือครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ามีเซตอัพที่โหดารนะครับสำหรับคุมาเนี่ยฮะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ใครหลายๆคนไม่ชอบนะเพราะว,ว่าเวลาล้มทีเนี่ยจะคุมาเนี่ยก็จะต้องมาเจอลูบลูบเซตอัพพวกเซฟจ้ำอะไรพวกนี้ฮะวนไปเรื่อยๆและ การเซตอัพแกนี่ก็มีเยอะนะฮะมีทั้งหน้ามีทั้งหลังอะไรก็เยอะแยะเต็มไปหมดนะเป็นตัวละครที่หลายๆคนไม่ชอบนะฮะเวลาเจอต้องเจอในการแข่งขันเนี่ยโอ้โหนี่ครับสวยครับทำได้ดีครับแต่ตรงนี้พลาดแม่ยังฝืนตัวทันนะครับเจมฮาดอือหือเอาพลาดเจอสวิปจนได้ 2-1ครับนักขั้ดูขึ้นนำกอร์เอฟทีเจนนะครับช่วงต้นๆนี่ก็ถือว่าวอร์มกันไปก่อนนะฮะแต่อย่าวอร์มนานนะฮะใครวอร์มนานจนเครื่องแฉะนี่เผลอๆไล่กวดไม่ทันนะครับตอนเกมเนี่ยคุณมาโดนไปก่อนหนึ่งดอกวิโชว์สวยครับอื้ห uh ือ huh. น wow. uh ี huh. uh ่ฮะนักันดูนี่เล่นฟุตซี่ดีนะครับเนี่ยฮะ เข้าดูเจ็บเสวะเมื่อสักครู่นี้ก็แกะกะระยะแม่นมากนะฮะถอยไปนิดเดียวแล้วก็กลับมาสวีบฮะอ่ะตรงนี้ตรงนี้แตกคำสักคนดูยังไงครับเจ็บคนตันที่มุมพลาดอย่างนี้เจออ้าวคอมโบลุ่นจับทุ่มแอร์ไฟบอลแล้วเซฟจับโอ้โหดูการพิเชอรษนะท่านดูครับแอไฟบอลเข้าไปเคาะจับทุ่มแอไฟบอลอีกที พาไปโช EX เเอ็กเรียบร้อยแต่ครับเอาไม่อยู่ฮะเลือดหมดก่อนโอ้นี่ไม่ใช่ตัวหลังนะครับแม่สุดยอดมากนะคันดูหืมไม่พ้นครับ <c oughs> แคมมี่ <c oughs> ไปหนักย <c oughs> ิ้งเป็นหนักของ, <c oughs> ของคุมานี่สองฮิดนะฮะและระยะค่อนข้างไกลด้วยครับพวกที่ชอบแบ็คแดดบ่อยๆนี่ไม่ไม่รอดนะฮะเจอคูม่าก็าไปนี่ <c oughs> ดูจากคันดูฮะดูดูการสร้างระยะนะคันดูครับหมดจากตรงนี้ แคมมี่อ่านได้ดีฮะดูข้างไฟบอลก็ไปอัดแต่โดนทุ่มออกมาเหมือนกันอืมนี่ใช้ปุ่มเตะหนักบ่อยนะครับนักด,ดูนั่งเตะหนักนบ่อยนะฮะแกนี่เน้นฟุตซีได้ดีครับคือกะหัวสวิตนะแคมมี่ออกวุฒิมานี่แกเอาแน่ฮะ๊จตเจตึจตเนี่ยไม่เข้าดูระยะครับไม่เข้าวะไม่เข้าวะแล้วดูฮะกะนี่คือแคมมี่ผลานนี่เจอสวิปล่วงแน่ครับ และตรงนี้ครับเอาตาทูนี่ท่านี้นี่กดอินสแตนยากนะฮะมือต้องไวนะฮะแล้วก็คู่ต่อสู้ต้องยืนด้วยครับถ้าเขาไม่ยืนเนี่ยเขานั่งเนี่ยหรือว่าซุดจากการโดนโฟกัสแครกเนี่ยจะเตะไม่โดนฮะเพราะว่าเป้าเนี่ยเป้ามันจะย่อตัวลงเนเวลานั่งหรือว่าตอนซุดจากโดนโฟกัสก,ก็มีวิธีทําให้คู่ต่อสู้ลุกขึ้นก็คือใช้เป็นปุ่มนั่ง่อยหนักระยะประชิดนะฮะถ้านั่งอยู่เนี่ยเขาจะงัดอากุมาเนี่ยมันจะงัดคู่ต่อสู้ให้ยืนที่มาครับแล้วค่อยใช้ท่าเอาตานะฮะก็จะโดนนะ มาดูเกมมันต่อนะฮะตอนนี้เคแบร์นี่แย่แล้วฮะนักขึ้นดูนี่เริ่มนำห่างแล้วครับจเสจสเฟสตนี้ก็ไปโอ้โหเนี่ยฮะไม่เอาดามีครับเน้นเซตอัพนักขึนดูของเราอืมแคมมี่จะไหวไหมครับดูแล้วแล้วนี่อาหมานักขึนดูนี่เหนือนนะฮะโอ้เนี้ยจังหวะปิดเกมนี่ใช้ชูเคลเลยครับเพราะว่าไม่ต้องเซตอัพกันแล้วครับเอาท่าหรอ,อท่าสวยดีกว่า ดูส่งจากไม่ดีนะครับเคแบนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แมตที่มีผลในการการแข่งขันที่ร์นราเมนต์นะแต่ว่าแพ้นี่ขายหน้าเพราะว่าเอทีเจ็ดี่วัดฝีมือนะครับอโดนไปเจ็ดหนึ่งนี่โอ้โหไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนเลยฮนะเคแบสแล้วนขค้นดูนี่ไม่ใช่ตัวหลักด้วยนะฮะไปแพ้ตัวลองๆก็นนี่โอ้โหเขินแล้วไม่ใหญ่นะครับอาจจะตรงน,นี้สตาร์น,นะครับนขค้นดูเจอนะอ่าอ่าอ่าฟูนะะเรียบร้อยครับเบอร์เฟยครับ ทำได้ดีครับยกนี้สำหรับเคบัดอืมเจยแอร์ทูแอร์ก็ไปขอๆและสไปโร่แคนเซิลโอ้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 ไม่มีอะไรฮะอืมแอร์ไฟบอลทัชเซ่โอ้โหทัชเซ่แบบคอด้วยนะครับเมื่อสักครู่จับทุ่มจ้ำไฟบอลคอมาลงหลังคอมโบหลุดครับ อืมอืมสตาร์ไมไหมฮะสตาร์ไมไหมฮะสตาร์ไมไหมฮะ,มฮะอีกนิดเดียวหม่เอาไว้ได้อืมอันนี้หลุดแล้วฮะโอ,อ,อ้เอ็กโชไม่ต,ตายนะครับเหลืออยู่หน่อยนึงเรียบร้อยครับเจอแย่ล่างครับโอ้โหเคแบสฮะถ้าไม่ไหวนี่จะดื่มน้ําดื่มท่าสงบจิตสสงบใจก่อนก็ได้นะครับยายเด็กมามารูปคมได้นะครับ สำหรับงานคูม,มิเตะอินเทนซี่สม,มัทที่ผนี้คาดว่าน่าจะจับต้นปีนะฮะเพราะว่าช่วงกลางปีนี่เขาหนีไปเล่นตะกี้ห้ากันหมดแล้วนะครับกลัมาดูกันต่อนะฮะมีสีหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหเคแบนนี่สถานการณ์ย่ำแย่นะฮะแต่ตอนนี้นี่บีบบีบอะคุม่าอยู่ในมุมได้นะครับอีกได้สวยครับอะกุมามีฮาโดไปออกมาจากมุมได้แล้วครับ โอ้โอ้เคมีเจออีกแล้วตรงนี้อืโชคดีครับแก้ทุ่มได้นี่อเอาของใกล้อย่างเดียวนะนั่งไต่หนักอย่างเดียวเลยฮะไม่มีจิ้มด้วยโป๊กกลางโป๊กเบาเลยฮะนี่คือกะเอาสวีปอย่างเดียวเลยฮะสำหรับนักขึ้นดูแต่ก็เป็นทางได้ของเคแบ๊นะครับปิดโยกไปได้ครับเคแบ๊จะตีตื้นได้ไหมฮะมาดูกัน โอ้ได้สวยคอมโบต่อเนื่องมีคนเซินด้วยนะครับเริ่มมีคอมโบหลวมๆให้เราเห็นแล้วฮะเคแบทโอ้โหแต่ตรงนี้เจออัดไปกระเด็นเลยฮะจับทุ่มเข้ามุมแห่ไฟบอลกดตันเข้าไปกดตันยิงไฟบอลกดตันและทัศนสืสวีปคอทับทัสืึโชรลิวเคนโอ้หนะเพนดูคืออยู่ไม่ปานีรุ่นพี่เลยฮะนี่รุ่นพี่เข้ามาก่อนนะฮะเล่นอะไรต้องไว้หน้ากับ้างนะฮะโอ้โห นี่ยำแบบไม่สนใจฟีเลยครับเริ่มเล่นฟุตซีกันแล้วฮะแอไฟบอลจูจินแล้วเข้าอคอมโบแคนเซิลจับมาตรงนี้ได้ผลทัสซี่สวีลงหน้าฮะทุ่มดึกดึกดึก,ดก,ดกจำเข้าไปเคาะเคาะเคาะโอ้โหส,สวยได้สไปรอลได้สวยครับอืม,มี ไดลงมาไม่มีอะไรฮะโอ้โหเกมไวมากเคลื่อนที่กันเร็วจัดฮะไดลงมายิแอไฟบอลโฟกัสอคตกันอยู่ครับนี่เทเลพอตนี้เลยโอ้ยทำอะไรกันไม่ได้ช่วงนี้ป้องกันเหนียวทั้งคู่เลยครับเนี่ยเราไม่มีแต้มรับการป้องกันเลยครับมีแต่ตะกรในการทำดาเมจนะเกมนี้นักันดูบอกได้ยินคนพาคู่ครับอัดเลยล่ะ อัลต้าคอมโบมาดูกันนะว่าตายไหมครับตายไหมลุ้นลุ้นตายไหมตายไหมไม่ตายนะฮะโอ้โหเอาแล้วฮะเคแบสยังมีชีวิตรอดอยู่นะตรงนี้ยังไงโอ้โหไม่ไหวครับโอ้โหห้าหนึ่งฮะเคแบจเอาหน้าไปไว้ไหน โอ้โหนี่เจอตัวละครแบบแล้ขึ้นดูนี่ขุดมาเล่นเลยครับอากุม่านี่ฮะไม่ใช่ทั้งตัวหลักแล้วก็ตัวรองนะครับถัดซึ่สวีปจับทุ่มแอฮาโดเขาะเขาะขาะ เจอบีบที่มุมออกได้ไหมฮะออกได้ไหมยังเจอกดดันที่มุมอยู่โอ้สไปร์ลออกมาได้เทเลพอร์ตนี้โฟกัสได้แคกไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ้าวจับพุ่มได้หนึ่งทีดึ๊กดึก,ดกแล้วจำเข้าไปโอ้โหแอร์แกลบครับอา่าเปไม่ใช่แอร์แกลบนะฮะเป็นท่าอา่าเป็นคอมมานด์แกลบนะฮะก็คือว่ามาจากฟิปนะฮะแล้วก็จับทุ่มครับไม่บอกว่าแอร์แกลบเดี๋ยวเขาใจผิดะฮะ อืมแตกจนได้ครับอากุมาครับก็ยังเอาตัวลอยไปได้สำหรับแคมมี่จะได้สักเกมไหมครับแคมมี่ของเราสวีปคอร์ดหลังโอ้สวยครับจังหวะนี้ถอยเข้าแล้วเข้ามาตีฮะถอยออกแล้วเข้ามาตีครับแคมมี่โอ้ได้เป็นช่วยครับแคมมี่โอ้สตานอย่างนี้น่าจะเสร็จฮะจัข้าไปเคาะเคาะโู่คอมโบลด อย่างโชคดีนะฮะได้ไม่เกมนะเป็น2ต่อ5้านะครับตีตื้อมาได้หน่อยนึงครับโอ้ยขึ้นดูนี่อาจจะโล่งใจฮะไม่ต้องรังแกรุ่นพี่ออกสื่อฮะอ้าวเ่นต่อเลยฮะสวีมจับทุ่มเข่อเค่ออ้าวดึ้กดิ้ก็ไปฮะแต่ตรงนี้ใส่แคมมี่ฮะจังหวัดของแคมมี่คอมโบต่อเนื่อง ได้ลงมาโอ้โหูีสวยอ้าวสตันอย่างนี้สตันนี้ขอยิงชุด1งชุด1งชุดอืมอากุมามีเอาต้านะฮะต้องระวังฮะยกงไปได้ครับอืมรู้ตาฮะแกทุ่มได้ทันโอ้โหไฟบอลไฟบอลแต่สังเกตว่านักขันดูมาเล่นตัวโกคิเนี่ยหรืออากุมาเนี่ฮะแกใช้ไฟบอลน้อยนะครับ คือเน้นฟุซี่เป็นหลักเลยนะที่ตัวละครเนี่ยจุดเด่นของอาคุม่าเนี่ยคือการใช้ไฟบอลนะฮะแต่ว่าแกนี่เอาฟุตซี่อย่างเดียวเลยฮะเล่นฟุตซี่เป็นหลักเลยครับคือถ้าไปเจออย่างโทคิโดกับอย่างอิฟิตาชันเนี่ยฮะเขาอาจจะไตีไตีมือนะฮะเล่นอาูุม่าวานี่ฮะเน้นฟุตซี่นะฮะมันก็ไม่ผิดเลยครับแต่ว่าจุดแข็งจริงๆคือการใช้เนี่ยฮะใช้แอร์ไฟบอลแล้วก็กาวไฟบอลในการคุมเกมนะฮะแต่ก็เล่นฉาบฉวยที่เผลอจากระยะไกลฮะ แต่นักกันดูแกนี่เน้นฟุตซี่ฟุตซี่แบบคือฟุตซี่เป็นหลักเลยครับแล้วก็ไฟบอลนี่นานทีนะก็อาจจะผิดหลักสูตรสำหรับอาุมารุ่นพี่หลายๆคนนะว่าไอเด็กคนนี้มันเล่นแปลกๆนะฮะใช้ตัวละครไม่คุ้มครับไฟบอลยังไงจำมาสวยคอมโบจบด้วยสวีปเซตอัพเป็นคอร์ดลงหลังแต่โฟกัสหนีไปได้ครับเคบ็คนี่มีไฟบอลบนพื้นให้เห็นเป็นระยะระยะครับนักขั้นดู จับทุ่มจนตายฮะนี่คือเอาพูดตรงๆเลยฮะดูอย่างเงี้ยนักดูนี่คือเหนือมากนะฮะคือตอนนี้เนี่ยเขาเหนือกว่าเคแบชัดเจนเลยครับขนาดใช้อคุมาที่ไม่ค่อยขนาดนะครับเนี่ยสไปร์ลเทพอหนีหนูเจอจับแล้วไดลงมาได้ได้ดามมีครับเทเลพอ์ตนีแล้วครับเทเลพอ์ตนี้ครับ ขู่แล้วเดินปี๊ปีเข้าไปเคแบ้ตกใจหรือเปล่าครับไม่ได้กดแก้ทุ่มนะฮะแกเดินตรงๆเข้าไปเลยฮะแล้วก็ทุ่มเมาฮะแอร์ไฟบอลจ้ำเข้าไปอย่างไรฮะเคมีขู่แคมี่ไตสวยและตรงนี้เรียบร้อยครับอ่าเป็นสามต่อ5นะฮะได้ไม่หนึ่งเกมนะฮะแต่ขั้นดูนี้แค่อีก2เกมนะฮะก็จะปิดแมตช์ได้นะครับอ่าสิงแต่ขั้นดูนี่ใช้จอยมือนะครับ เป็นเทพจอยมือมาแต่บันธกานะฮะเหนียวไปเลือกตัวละครนี้ครับโอ้เอาแคมี่มาเจอเป็นมิลเลอร์แมทนะฮะซึ่งแคมมี่ถือเป็นตัวละครรลงของเขานะฮะเป็นเบอร์สองนะท่านดูนะครับแล้วก็ไม่ไม่แน่ใจว่าแกคิดอะไรในใจนะเพราะปกตินี่ผู้เล่นสนใจจะหลีกเลี่ยงมิลเลอร์แมทนะฮะแต่แกนี่ตั้งใจมิเลอร์แมทนี่คิดอะไรในใจฮะหรือว่าอยากจะแสดงให้เคแบเห็นว่า เคมีแกนี่เหนียวกว่าเคมีเคแบนฮะโอ้โหอันนั้นนี่อย่งางฟามนะว่าเคแบนนี่ตัวหลักเลยฮะคือแกจะมาสะแสดงให้ดูว่านี่ผมตัวรองก็เก่งกว่าพี่ <c oughs> เล่นตัวหลยยักนะอะไรนี้ไม่ได้นะฮะเก่งใจรุ่งพี่มากะ,ะหนวดเข้าแกนี่ <c oughs> มีไว้ให้บูชาเลยฮะความทรงคุณอาวุธครับ <c oughs> โอเคแบทพาแล้วเจอแล้วไปครับ e ไอ้สไปรัลไหลลงมา แค่นอสสนสไปร์กไปรอบพลาดแหมอย่างดีแค่ยังฟื้นตัวทันต้าสไปรลอกเข้าไปแล้วอ๋อชั้นแสดงดีแล้วตรงนี้ครับแตกครับไปโฟกัสไอแคลสอย่างนั้นเจอพนอนิจุธาเอาต้าครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเนี่ยนักเึ้นดูแสดงให้เห็นแล้วครับว่าแม้จะเล่นตัวเดียวกันผมก็สามารถเหนียวกับพี่ได้นะฮะ โอ้ยังไงฮะยังไงฮะเคแบัสนิ่งไปละนิ่งไปอืมยังมีสติอยู่ครับยังไม่ช็อกฮะพานิชยตรงนี้โอ้คอมโบสวยไกด์ลงมาเพเชอร์เข้าไปยังไงโอ้โอ้โอ้โฟกัสอืมคอมโบได้ครับเคแบัลงหลังละได้ยิงคอมโบจะตายแล้วครับอาพาณิชย์เรียบร้อยครับเจอพาณิช ในเเคแบ๊บอกไอ้น้องอย่ามาวัดรอยเท้าอ่ะพี่น้องแคมมี่นี่มันวตองพี่เองไปเล่นตัวอื่นอย่ามาโชว์มิลเลร์แมตตรงนี้เนี่พี่ไม่ชอบเฮ้ยมือหนึ่งแคมมี่ต้องเป็นพี่เท่านั้นดูบอกผมไม่สนนะพี่ผมมาวันนี้เพื่อขยี้พี่อย่างเดียวครับโอ้แตกครับดูแตกยังไงฮะยังไงหืมแยบพอดีพอดีครับและแคนเซิลเป็นสไปรัล โฟกัสแท็กเข้าไปแล้วถอยออกมาโอ้เหล่มเหล่มเล่นละเอียดขึ้นครับเคแบสนะมีแรงกระตุ้นให้เด็กมันลูกคมโดยการเอาแคมมี่มายั่วนะฮะตอนนี้เคแบสนี่ดูนิ่งมากแล้ครับเนี่ยไม่ที่ามครับโฟกัสไแท็กได้ผลเคาะสไปายโร่ได้มาโอ้โหอย่างนี้จบแล้วกันดูเรียบร้อยครับนี่ฮะให้เด็กมันดูครับว่าอย่ามาล้อเล่นกับพี่นะฮะจะมามีเล่นงใหม่กับพี่นี่มันเร็วไปร้อยปีน้อง ไปเปลี่ยนตัวมานักคันดูยิ้มแบบยิ้มแบบมีเล่สนในนะแันดูด <c oughs> ดดโอ้ยเอ,อาแล้วครับเปลี่ยนตัวแล้วฮะ <c oughs> โอ,โโอโ้นี่ไม่ต้องเดาแล้วเนี่มือหนึ่งแกมาแล้วลครับไกดนะฮะนี่ฮะตัวละครสร้างชื่อครับ แกนี่โด่งดังด้วยไก่นะฮะในช่วงปลายของสตีทไฟเตอร์สครับแล้วก็ไก่นี่โด่งดังนี่ไม่ใช่ว่าเล่นเก่งฮะคือไก่นี่แกเล่นเก่งแต่มีคนเก่งกว่าแกนั่นก็คือไดมิเนียนะฮะแต่ว่าความดังของแกเนี่ยมันเริ่มต้นจากความกวนกวนส้นเท้าของแกนะฮะว่าเวลาแกเล่นเนี่ยแกแกชอบกดทอนฮะท่าทอนของไก่นี่ก็คือท่าสูงไว้กันแดดนะฮะซึ่งไงฮะผู้ีิกรสองคู่เรื่องเรื่องนี้และฮะว่าจะได้ห็นหรือเปล่าฮะ ผมพี่ว่าด้วยบุธิภาวะของแกนีสมัยนะนี่เกียนเต็มร้อยนะฮะแก่ต้องใช้ฮะเว้นกันแดดนะฮะคือมันมีผลอะไรไหมในเกมไม่มีฮะทำไม่แค่ยั่วภาษาชาวบ้านเล่นเฉยฮะก็คล้ายๆกับการกดทีแบ็กนะฮะแต่ว่าทีแบ็กนี่มันเป็นการนั่งกาดได้นะครับมันก็จะปลอดภัยฮะแต่ว่าการกดทอเน่เว้นกันแดดเนี้ยต้องบอกเลยครับว่าอันเนี้ยคือ ออกทรงดูถูกนะฮะเพราะว่าเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่เขาส่งแว่นนะฮะจังหวะส่งแว่นนี่มันป้องกันตัวไม่ได้นะครับมันเสียเฟรมเยอะนะฮะ oh <my> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีจีวิทยายก็คือเป็นการแบบยั่วโมโหครับเพราะว่ายัวย่วยุค่ต่อส mm ู้ฮะถ้าสติแตกนี่ไปเลยนะฮะแล้วก็นักขันดูก็ไม่พลาดนะฮะยั่วเป็นหนึ่งดอก,กับเมื่อกี้โ mm hmm. ดเข้ามาตรงนี้เจอแฟดคลิกนะฮะ mm hmm. จะเล่าสรรพคุณของนักขันดูข้าวๆก่อนนะครับยุคสมัยที่แกยังเกียนอยู่นะฮะ โซยิ่บุ้มถักทายครับอืมสมอสวยโซยิ่บุ้มถอดแว่นนะถอดแว่นเก็บฮะเนี้ยฮะความกวนตีหนุงแกฮะอยู่ตรงนี้ครับเป็นที่เรื่องเรื่องชื่ออาจจะตรงที่เจอพนิษโอ้อืแฟดคิดได้ดีครับนะคันดูเสรนด์บุ้มโซยิ่บุ้มโอ้โหยูการต้องขันของกลผภาคสี่นี่สุดยอดนะฮะใส่แว่นแล้วนี่ฮะมันกวนฮะและนี่โคตต้ามดแล้วนะปกตินี่ แมดยังเงีเวลาแข่งแล้วเขาดูนี่แกจะเนี้ยถอดแมดเนี้ยแกเนี้ยใสหัววันจับแต่โคตดูว่าโคตรยามครับเพราะปกติแกเนี่ยหนึ่งแมดเนี่ยผมว่าแกถอดใ,ใส่ไม่เกินสามครั้งแต่นี่ครับรูวแล้วครับเดี๋ยวถอดเดใส่เถอดใส่ครับอันนี้คือแบบโชว์แล้วว่าเอายผมนี้หนึ่ง <What S 2> เหนือนแล้วพี่พี่พมีปัญญาบุกใส่ผมได้ไหมฮะแล้วก็เป็นการโจมตีจิตวที่ยาให้ว่าถ้าสภาพจิตใจอ่ะมันไม่ไม่ไม่มั่นคงเนี่ยไม่มั่นคงนี่คือแบบ บอกเลยว่าหัวล้อสติแตก็ได้ง่ายนะเจอคนเล่นอย่างนี้นะเอ้าตรงนี้พลาดแล้วโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับเจอลุงโทแล้วนี่มึงกวนกูเหรอมึงกวนกูเลยเด็กเปรต่ดกันดูเก่าจมูกเลยฮะแหมไม่น่าเล่นเยอะนะฮะคือตอนถอดแว่นสูงแววนเนี่ยมันป้องกันตัวเองไม่ได้ครับไม่เหมือนการทีแบกนะฮะการทีแบกค,คือการนั่งรัวนะฮะอันนั้นก็เป็นการการยั่วยุคู่ต่อสู้อีกแบบนะฮะทีแบกฮนะ อันนั้นพังก็ชอบใช้ครับโอเคแบงค์ไม่บุกแหลกไม่ไม่รู้ว่าสติแตกหรือเปล่าฮะเจอนะ้วเขาดูเหยาะเยื่ไปเมื่อสักครู่ฮะพยายามอย่ามาควนพี่ฮะอย่ามาควนส้นเท้าพี่ให้น้องสไปร์พาดก็เจอจับพุ่มเข้าไปซึ่งบูมอัพไซด์ดาวแฟนชิกมีเอาตาน่าจะกดไม่ติดนะฮะเอาตาเมื่อสักครู่ครับจริงๆเมื่อสักครู่แคนเซอร์นี่ต่อตาเลยเลยนะครับสำหรับไก่ฮะ ตรงนี้ยังยังแก้ทุ่มได้ครับเจอเขี่ยโซยิบูมพยายามจำเขิ่มมาก็เจอแฟดคิดหรือว่าสมอซอลสวนลงไปครับอ่าเริ่มยิ้มแบลแปลกครับแ่านดูครับมีรอยยิ้มยิ้มเล็กๆยิ้มน้อยๆต่อขึ้นแทนแล้วนะครับหกแล้วนะหกสี่นะฮะจับจับจับต่อยกลางแล้วสมอซอจับทุ่มโซยิบูม ใส่แว่นโชว์สักหน่อยอ่าแฟกคลิกภาพโดนเ้าไปสุยบุ๋มที่ค่อ,คอยๆเคียวขู่แล้วอันที่แอดีจริงครับแล้วถอดแว่นเนี่ยฮะมันเนี่ยใส่แกเนี่ยเจตนาคือชัดเจนนะกวนนะฮะเนี่ยฮะโอ้ไม่มีอะไรนะการกดทอนของของนักขันดูดนี่คือต,ตั้งใจกวนกวนบาทาโดยแท้บอกเลยโอ้โหแล้วนี่เอาจริงนี่จริงๆแกสามารถปิดเกมด้วยอะคุม่าได้ตั้งแต่แรกนะฮะ อาู้กันตามทรงฮะแล้วแกก็มาเปลี่ยนเป็นแคมมี่แล้วเปลี่ยนเป็นไก่นี่คือนอกจากเรื่องถอดแว่นใสแว่นแล้วเนี่ยไอการเลื่อนตัวละครแกเนี่ยก็ดูจะค่อนข้างใจหยาบเคแบนะครับเพราะว่าอคูมาอย่างที่ลซ่าเนี่ยไม่ใช่ตัวหลักนะฮะแล้วก็สามารถใช้อคูมาเนี่ยตามรงเนี่ยสามารถเก็บได้เจดหนึ่งผมว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเก็บได้แล้วแล้วแกก็ตั้งใจเล่นมินเลิแมทด้วยนะฮะไปเอาแคมมี่มามินเลิศแมทกับเคแบนะฮะ และนี่ฮะโโหโวนี่หนักเลยฮะเอาไกลามานี่ก็กดทอนแบบหูผิดปกติครับปกติแกไม่กดเยอะขนาดนี้ครับแกใช้เต็มที่แค่สองสาครั้งต่อหนึ่งแม็นะฮะนี่ดูแกกดเป็นสิบนะฮะเนี่ยนี่ตั้งใจคือแกตั้งใจกวนลเลยะเนี่ยตั้งใจกวนโอ้ยเต็มที่ครับตแต่ครับเนี่ยกวนกวนเยอะก็ไม่ดีนะฮะภามาก็เจ็บหนักและอายเลยครับโอ้โ,โอย่าอย่ามากกำแหงกับพี่อย่าอย่ามากกำแหง ดูบอกไม่สนนะผมคนอย่างผมไม่สนซีครับนี่ฮะรับน้องมหาลัยผมก็ไม่ไปเรียบร้อยครับขึ้นแท่นแล้วฮะอีกยกเดียวนะขึ้นดูจะได้ครบเจ็ดเกมนะครับนี่ฮะมีเช็ดจมูกเล็กน้อยนะฮะโซยเคแบดนั่งนิ่งเลยฮะเจอเด็กมนรูปครบแล้วตัวนี้ซูเปอร์ครับอ๋อถอยแว่นนี่ฮะมีเวลาถอยแว่นใสแว่นนะฮะไอเด็กคนนี้ จับทุ่มมา <can> เคบัตมาด้วยแรงแคนบุก <It 's S 2> ด้วยแรงแคนเอ้าผ้านะฮะ <Yeah. S 1> น่าจะกดท่าผ้านะครับเ oh, <my> มื่อกี้ผมเดาว่าแกน่าจะจำระดคิดลงมา,นะาแล้วโอ้และเนี้ยฮะนักขึ้นดูมันอย่างเงี้ยแหละฮะเนี่ยจังหวะเล่นก็ไม่เอานะไปไต่แว่นถอนแว่นโชว์ครับโอ้โห <Okay. S 1> แต่ตรงนีเรียบร้อยครับแอแกรบขอจับมือเคบอกไม่จับเว้ยไม่จับโอ้โหนักขึนดูได้ไงชูยูโปงรัะ เคมไวบอกมึงม e ึงกวนตีนกูก okay ูไม่จับมือมึงโอเคครับแล้วก็นี่ฮะเป็นคู่นี้นี่บอกว่าดราม่าเลยฮะก็จบไปแล้วนะฮะอันนี้ก็รีรันช่วงต้นให้ดูนะฮะไม่มีอะไรครับเพราะว่าคลิปเขาสุดแค่นี้ผมก็ขอพูดเสริมนะฮะว่าหลังจากจบแช์นี้เนี่ยคือโหช่องแชทในทวิตแล้วก็หลังจากจบเกมเนี่ยไปคนเนี่ยคนดูเนี่ยไปคุยกันขโมงนะฮะตามโซเชียลเพราะว่า ไอสิ่งนี้นะันดูทำเหมือนเคแบสนี่คือมันแบบมันเลวตาม,มากนะฮะเล่นเอาแบบโอ้เคแบสนี่งอนไม่จับมือเลยนะฮะก็เป็นตอนนั้นที่เป็นมีมแล้วก็เป็นกระแสฮือฮายอยู่หลายวันเลยนะฮะเรื่องดราม่าของเคแบกนันนะคันดูนะฮะกาถามว่าใครผิดนขคันดูผิดไหมก็ไม่ผิดนะฮะเพราะไม่ดได้มีกฎข้อไหนก็ห้ามห้ามห้ามกวนตีในการเล่นนะแต่ว่าเคแบก,ก็อาจจะไม่พอใจว่าโหโเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมาทำกับข้าพเจ้ายิ่งนี้นะฮะ ก็ต้องยอมรับสภาพไปนะว่านขึ้นดูนี่ตอนหลังเขามาแรงจริงนะเนี่ยอย่างที่เห็นนะว่าจริงๆแค่แคใช้อุคุม่าซึ่งเป็นตัวละครแบบขูแบบแกแทบไม่ได้ไม่ได้แตะเล่นเลยนะฮะน่าจะเป็นตัวสามตัวสี่ตัวห้าขอแล้วนะะยล่ยแคมมี่ได้นะครับเนี่ยคือแคแสดงให้เห็นแล้วว่าเนี่ยแกสามารถจริงๆเนี่ยแกเอาตัวละครระดับเนี้ยฆ่าเคแบก็ได้นะ แล้วก็ยังมีการไปเปลี่ยนเอาแคมมี่จริงๆแคมมี่เป็นตัวรองครับแต่ว่าตามธรรมชาติเนี่ยเขาจะไม่เล่นมีเลือแม็กกันนะฮะส่วนใหญ่เขาจะไม่อยากเล่นมีเลิอแม็ะแต่นักดูนี่ตั้งใจเอาแคมมี่ไปเจอแคมมี่เลยฮะแต่โชคดีนะที่เคแบสนี่แกเอาชนะมาได้นะฮะก็ไม่เสียสักสีแล้วก็ทางด้านของนักดูก็เล่นแค่ตาเดียวเพาแพ้ปุ๊บก็เปลี่ยนเลยครับมาใช้ไกลเลยครับพอโดยภาพรวมก็แสดงให้เห็นนะว่า นักขึ้นดูเนี่ยเหนียวโอเคแบดเยอะนะครับแต่ว่าพฤติกรรมการเล่นเนี่ยนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจแล้วว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันสมควรหรือสมควรแนะ้วโดยสตัวตัวผมมองว่าไม่ผิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเรื่องตัวละครหรือการกดทอนนะเพราะว่าถ้าคุณจิตใจอ่อนแอคุณก็ต้องพ่ายแพ้ไปนะผมไม่เซนนักกีฬานะเรื่องแบบบุกนี้เรื่องพวกนี้นี่มัน ต้องหยามเหยียนะผมว่ามันเป็นเรื่องเรื่องที่สนุกดีนะฮะในการหยามเหยียดนนะักีฬาแล้วแบบนี้นะฮะโอ้แสงมันแล้นดูครับไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบเลยคนเกเรนะแต่ว่ามันมันเป็นเรื่องเทคนิคก,ก,การอ่าเทคนิคในการจมดีทางน้านจิตใจนะฮะก็การทอนี่คนที่จิตใจไม่แข็งแกร่ง,ง,งพอก็จะพ่ายแพ้น,นะครับ s <S ก็ก็แล้วแต่คนนะฮะแล้วแต่มุมมองนะส่วนผมมองว่าทําได้นะทำไปเหรอฮะ you know, ชอบนะ <laughs> <laughs> ด้วยฮะฮาดีฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อปีใหม่ก่อนปีใหม่ก็หายไปนานเลยนะฮะพักผ่อนมาเจอกันอีกทีก็คลิปนี้ครับเป็นคลิปต้อนรับปีใหม่นะแล้วก็จะพยายามทําคลิปทีทีขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้จะทเกมอะไรนะก็พักๆไปก่อนนะฮะขอผมพักบ้างนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ they is just playing really smart right now. You know, just the thing with Akuma, Akuma is safe. If he if he lands a sweep, there is nothing you can do. You yeah. have to you have to block the safe.